กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณริมชายหาดสีขาวพาดยาวไปตามท้องทะเลสีคราม มีครอบครัวปูอาศัยอยู่ด้วยกันหลายครอบครัว รวมทั้งยังมีแม่ปูกับลูกปูครอบครัวหนึ่งที่แสนจะอบอุ่น และชอบทำกิจกรรมด้วยกันอยู่ตลอดเวลาพักอาศัยอยู่ที่แห่งนั้นด้วย วันนี้อากาศดีมากเลยจ้ะแม่เราออกไปเดินเล่นกันดีไหม เสียงลูกปูบอกกล่าวกับแม่ปูด้วยความสดใส นั่นสินะ อากาศดีแบบนี้เห็นทีเราต้องออกไปอาบแดดให้ร่างกายได้สดชื่นหน่อยแล้ว แม่ปูตอบรับอย่างเห็นด้วย ถ้าอย่างนั้นเราไปเดินเล่นจนถึงชายหาดฝั่งนู้นเลยนะจ๊ะแม่ เราไม่ได้เดินไปทางนั้นนานมากแล้ว ลูกปูเชิญชวนแม่ปูให้พาไปอีกฝั่ง ได้สิจะอากาศดีขนาดนี้ให้เดินไกลแค่ไหนแม่ก็พร้อมสู้อยู่แล้ว ปะไปกันเลยดีกว่า ว่าแล้วแม่ปูกับลูกปูก็ออกเดินทางด้วยกันอย่างร่าเริงแจ่มใส ระหว่างทางที่กำลังเดินไปชายหาดอีกฟาก สองปูแม่ลูกต้องเดินผ่านบ้านของครอบครัวปูอีกหลายหลัง ซึ่งวันนี้แต่ละบ้านก็ออกมาทำกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานเช่นเคยเหมือนทุกวัน และเมื่อเดินใกล้บ้านหลังใด ปูบ้านนั้นก็จะตะโกนทักทายกันตลอดทาง อ้าวแม่ลูกคู่นี้จะไปเที่ยวไหนกันจ๊ะ เสียงป้าปูจากบ้านใต้ต้นมะพร้าวตะโกนถาม สวัสดีเจ้าวันนี้ฉันจะพาลูกไปเดินเล่นทางนู้นสักหน่อย เห็นว่าวันนี้อากาศดี แม่ปูขานตอบ จริงสิอากาศดีมากทีเดียวถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เที่ยวสนุกสนุกนะ ป้าปูอวยพรท่ามกลางเหล่าลูกหลานที่กำลังวิ่งเล่นกันเต็มหน้าบ้าน ขอบคุณมากจ้าฉันไปแล้วนะ สิ้นคำกล่าวลา สองแม่ลูกก็มุ่งหน้าไปยังจุดหมายทันที ในขณะที่เดินอยู่นั้นแม่ปูก็หันมาพูดคุยกับลูกของเธอด้วยความกังวลใจ เนื่องจากเธอเห็นเหล่าลูกหลานของป้าปูพากันเดินเฉไปเฉมาไม่น่ามองนัก นี่ลูกแม่ลูกเห็นไหมว่าเด็กๆบ้านนั้นเขาเดินไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่ เดี๋ยวก็เฉไปทางซ้ายทีมาทางขวาที แม่ปูพูดอย่างกังวล เห็นจะแต่หนูว่าไม่แปลกอะไรเลยนี่จ๊ะ ลูกปูตอบด้วยน้ำเสียงไร้เดียงสา ไม่นะแม่ว่ามันดูแปลกมากทีเดียว ไหนลูกลองเดินให้แม่ดูหน่อยสิ พอกล่าวจบแม่ปูก็หยุดเดินเพื่อรอดูว่าลูกของเธอจะก้าวเท้าอย่างไร แต่ภาพที่เห็นแทบไม่ต่างจากเด็กๆที่วิ่งเล่นในบ้านของป้าปูเลยสักนิดอะไรกัน ทำไมลูกถึงเดินอย่างนั้น เดินเฉไปชมาอย่างกับเด็กบ้านนู้นเลย เสียงแม่ปูพูดอย่างแข็งกร้าว เอาอย่างนี้ดูแม่เป็นตัวอย่างแล้วทำตามนะ จากนั้นแม่ปูจึงออกเดินนำหน้าส่วนลูกปูก็หยุดยืนดู แต่แม่ปูที่โตเต็มวัยกลับเดินเฉไปชมาไม่ต่างอะไรจากปูตัวน้อยเลยสักนิด แถมเมื่อหันกลับมาแม่ปูยังเดินสะดุดขาตัวเองล้มครืนไปจนขายหน้า เพราะทำตามที่สั่งสอนลูกปูเอาไว้ไม่ได้นั่นเอง และหลังจากวันนั้น แม่ปูจึงไม่กล้าสอนลูกในสิ่งที่ตนทำไม่ได้อีกเลย